คุณผู้ชมครับวันนี้จะเป็นวันที่สามที่เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยครับจะมีการชุมนุมอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลครับยอมรับเงื่อนไขการใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์เพื่อกำหนดสถานะของกัญชานะครับขีดเส้นชัดเลยครับบอกว่าขอคำตอบวันนี้ภายใน สิบโมงเช้าถ้าหากว่าทางรัฐบาลยังไม่ตอบรับนายกรัฐมนตรีไม่ตอบรับก็จะมีการยกระดับการชุมนุมครับ ข้อเรียกร้องสองข้อที่เขียนเอาไว้ในหนังสือเนี่ยครับถูกยื่นให้นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนรัฐบาลก็ยื่นที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับเป็นจุดที่เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยใช้เป็นสถานที่รวมตัวกันครับสาระสำคัญของข้อเรียกร้องคือขอให้ใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และการวิจัยเป็นเงื่อนไขกำหนดสถานะของพืชกัญชาแล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างภาคประชาชนกับภาครัฐเพื่อวิจัยผลที่เกิดขึ้นหลังการปลดล็อกกัญชาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขาธิการเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยยืนยันว่าหากรัฐบาลไม่ตอบรับข้อเสนอจะยกระดับการชุมนุมโดยจะย้ายสถานที่ชุมนุมเข้าประชิดรั้วทำเนียบรัฐบาลมากขึ้นเพื่อให้นายกรัฐมนตรีรับทราบความต้องการในการใช้ประโยชน์จากกัญชาทางด้านการแพทย์สุขภาพแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจประชาชนเนี่ยเข้าถึงกัญชาในฐานะพืชสมุนไพรที่มีคุณค่าครับ
ข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับวัยรุ่นหรือเยาวชนที่มาลองกัญชาเนี่ยครั้งเดียวเขาจะเลิกเลยไม่ใช่นิสัยเขาเพราะเวลาเราใช้กัญชาแล้วมันจะ drop ครับมันจะนิ่งแต่เขาต้องการฤทธิ์ที่ไปต่อประเด็นที่สองคือมาพูดเรื่องกฎหมายที่ผ่านมามันไม่มีกฎหมายครับพอไม่มีกฎหมายเนี่ยทำให้สามารถที่จะเข้าถึงได้ แต่ถ้าเรามีกฎหมายเนี่ยเราสามารถจัดการกับร้านได้ครับ กำหนดวิธีการซื้อได้กำหนดอายุผู้ซื้อได้กำหนดสถานที่ตั้งร้านได้หรือแม้กระทั่งมาตรการอื่นที่เราค้นพบว่ามันจะดีถ้าเราใส่ไปในพรบอย่างเงี้ยครับคือคือเราเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดตอนนี้เนี่ย สิ่งที่กำลังกังวลตอนนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยถ้ามันมีมันสามารถจัดการควบคุมได้ครับ
ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ระบุว่าการปรับแก้กฎหมายกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดขณะนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยครับแต่ว่ากฎหมายฉบับนี้จะเน้นเรื่องของการแพทย์ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้จะมีระยะเวลาให้ผู้ประกอบการมีเวลาปรับตัวก่อนจะบังคับใช้ครับเพื่อให้มีผลกระทบให้น้อยที่สุดครับ
เป็นเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่ไงกำลังคุยกันอยู่ในขณะนี้ มันไม่ใช่ไปทางไหนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็คงไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรกันนะครับ ก็ความคิดของแต่ละท่าน พวกเราก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับคงยังไม่ต้องไปย้ำว่าตอนนี้หมายความว่าท้ายท้ายสุดเราก็มันอยู่ในขั้นตอนของทางราชการที่จะต้องทำให้ครบ
ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าหลังจากปลดกัญชาเสรีตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ป่วยเข้ารับการบริการเพิ่มขึ้น หกถึงเจ็ด เท่าเลยนะครับ แบ่งเป็นผู้ป่วยนอกมาด้วยอาการกัญชาเป็นพิษ เพิ่มจาก ห้าสิบสอง คนในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น สามร้อยสี่สิบสอง คนในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และผู้ป่วยในครับรักษาด้วยอาการเดียวกันเพิ่มจาก สิบแปด คนต่อเดือนเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนต่อเดือนในช่วงที่มีการเก็บข้อมูลในช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละครับ